รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Tony Hotel รีวิว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่นะครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทาง channel YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวอีกหนึ่งโรงแรม นั่นก็คือโรงแรม Renaissance ครับราชประสงค์ครับเราจะรีวิวในส่วนของห้องพักครับบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมสิ่งอำนวยความสะดวกครับภายในโรงแรมด้วยนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้ววันนี้นะครับผมจะรีวิวในส่วนของห้อง Deluxe Room ครับซึ่งเป็นห้องเริ่มต้นครับของทางโรงแรมครับแต่ความพิเศษก็คือครับผมจองมาในแบบว่าเข้าใช้บริการของ Club Lounge ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของช่วงของ Afternoon Tea นะครับ แล้วก็ในช่วงของครับ Happy Hour ด้วยนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 14 ครับ ของโรงแรม Renaissance นะครับราชประสงค์ครับโดยวันนี้ผมจะพักที่ห้อง Deluxe Room นะครับ ตอนนี้ได้คีย์การ์ดมาแล้ว เป็นห้องเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ภายในห้องพักครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ นี่ครับวันนี้เลขห้องของเราครับ อยู่ที่ชั้น 14 ครับ ครับ 1422 ครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ปึ๊บเข้ามาครับตรงนี้จะเป็นคีย์การ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ เพื่อเปิดระบบไฟนะครับ ระบบแอร์นะครับเดี๋ยวไปดูด้านในครับ ด้านในวันนี้นะครับ จะเป็นเตียงคู่ครับ เตียงคู่นะครับ ครับ อันนี้เตียงคู่ถ้าเตียงคู่ของโรงแรมเรเนซองส์นี่ไม่สามารถเอาเตียงมาชนกันได้นะครับ เนื่องจากจะมีหัวเตียงคั่นกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงครับ แล้วก็มีครับชุดโซฟาให้นะครับ นี่เอาไว้นั่งพัก ตรงนี้ก็จะเป็นวิวครับ เป็น city view นะครับ นี่ครับวิวของครับตึกด้านข้างของโรงแรมเรเนซองส์ครับ ครับเป็น city view นะครับ ครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของมีโต๊ะทำงานครับ มุมโต๊ะทำงานให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทีวี LCD ครับ ครับ เราไปดูในส่วนของโซนอื่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกลิ้นชักครับ มีแก้วนะครับผม ครับมีครับในส่วนของอันนี้เป็นชุดชากาแฟครับ น้ำเปล่าครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของตู้เสื้อผ้ากันนะครับ ตู้เสื้อผ้าครับผมมีตู้เซฟให้ครับตามมาตรฐานโรงแรม 5 ดาวนะครับ ชุดคลุมอาบน้ำครับผมเตารีดนะครับ ถือว่าครบครันเลยครับ มีไฟฉายด้วยนะครับนี่เป็นไฟฉายนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักนะครับรองเท้าแตะครับ ไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ จะมีอ่างครับเป็น bathtub แยกเลยนะครับ ถือว่าสวยงามครับ อันนี้เป็นโซนของห้องน้ำครับ นี่เป็นอ่าง bathtub แยกครับ อ่างใหญ่ พอสมควรครับ เดี๋ยวไปดูในโซนของโซนอื่นกันครับ อันนี้จะเป็นโซนของชักโครกครับ มีสายชำระให้นะครับ เป็นระบบกดนะครับไม่ใช่ระบบอัตโนมัติครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ อาบน้ำครับมีแบบ shower ครับ rain shower ใหญ่นะครับ แล้วก็ฝักบัวด้วยครับตรงนี้มีที่นั่งให้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกสุขภัณฑ์ครับ ครับไปดูในส่วนของ ครับตรงนี้นะครับ มีสุขภัณฑ์ครับ มีแปรงครับ มีครับ ถือว่าครบครันเลยครับ มีแก้วน้ำครับนะครับ ตรงนี้วันนี้เป็นเตียงคู่ครับเดี๋ยวขอทดสอบเตียงก่อนครับ เตียงถือว่านุ่มสบายใช้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไงช่วงนี้ขออนุญาตจบครับการรีวิวภายในห้องพักก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของ Afternoon Tea กันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Club Lounge ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 21 นะครับ ของโรงแรม Renaissance นะครับราชประสงค์ครับ โดยอันนี้จะเป็นในส่วนของ Club Lounge ครับ ในช่วงของ Afternoon Tea ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรายอาหารกันครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ Club Lounge ครับที่ชั้น 21 ครับ ของโรงแรมเรเนซองส์ครับ เดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศวิวทิวทัศน์ครับ อันนี้จะเป็นวิวนะครับ city view นะครับ สวยงามเลยครับ ไปดูร้านอาหารกันนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วงบ่ายครับ ก็จะมีในส่วนของเป็นคุกกี้นะครับ นี่นะครับคุกกี้ให้นะครับ มีในส่วนของที่เป็นน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นพวก soft drink ครับ มีน้ำผลไม้นะครับผม เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีน้ำเปล่าให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟสดครับ กดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของชาครับ ให้บริการครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศถือว่าสวยงามเลยนะครับ นะครับนี้ เป็นวิวนะครับ เป็นวิวสวยงามครับ ครับอยู่ที่ชั้น 21 นะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะเป็นช่วงของ Happy Hour ด้วยนะครับ นี้นะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชั้น PL ครับของโรงแรม Renaissance นะครับราชประสงค์ครับ ซึ่งชั้นนี้ก็จะมีในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำครับ นี่ครับสระว่ายน้ำเป็นสระ indoor นะครับนะครับ แล้วก็ห้องฟิตเนสครับตรงนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องฟิตเนสกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้องฟิตเนสนะครับ ครับ ห้องถือว่าใหญ่เลย ครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นกันนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก machine ฟิตเนสนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นลู่วิ่งครับตรงนี้ ครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องลู่วิ่งมีจักรยานนะครับ เครื่องถือว่าค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลยครับตรงนี้ ครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ นะครับผม บรรยากาศได้ชมวิวด้วยครับ เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ชั้นสูงสุดเลยครับ ของโรงแรมเลยนะซองวิวก็จะสวยงามหน่อยครับ บรรยากาศรอบๆครับ ไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำกันครับ เครื่องเล่นค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสระว่ายน้ำครับ เป็นสระ indoor ครับในโลกเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของสปาด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นห้องสปานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับ แบบ indoor ครับ สวยงามครับ บรรยากาศถือว่าร่มรื่นเลยครับ ตรงนี้ครับ โรงแรมเรเนซองส์ครับราชประสงค์ครับโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวครับใจกลางกรุงเทพเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 21 นะครับของโรงแรม Renaissance ครับราชประสงค์ครับเป็น Club Lounge ครับในช่วงของ Happy Hour ครับที่จะมีในส่วนของครับเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ในส่วนของที่เป็นอาหารทานเล่นนะครับคานาเป้นะครับแล้วก็พวก snack ต่างๆครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในเล้านะครับชั้น 21 ครับเรามาดูรายอาหารกันครับนี่ก็จะเป็นพวกขนมปังนะครับ ครับนี้ครับ มีสลัดนะครับผม มีผลไม้ครับมีเค้กครับอันนี้ก็จะเป็นพวกค็อกเทลนะครับ มีค็อกเทลครับไวน์ครับไวน์ขาวไวน์แดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครับ เบเกอรี่นะครับผม นี่ครับ ขนมต่างๆครบครันเลยครับอันนี้เป็นซุปครับ ต้มยำครับมีข้าวนะครับก็ถือว่าเป็นบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นย่อยๆเลยก็ว่าได้ครับมีสลัดครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดครับ เบเกอรี่ต่างๆครับ ก็จะเป็นบรรยากาศครับรอบๆ ยังไงช่วงนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับของรายการนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารเช้าของโรงแรม Renaissance ครับราชประสงค์ครับวันนี้จะพาไปชมรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์กันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับไปติดตามชมกันครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในครับห้องอาหารเช้าครับของโรงแรม Renaissance เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นโซนของครับ สลัดนะครับอันนี้จะเป็นโซนสลัดครับ สลัดจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นครับ จิ้มนะครับ ซอสครับอันนี้ก็จะเป็นผักต่างๆนี่จะเป็นโซนชีสครับ มีชีสให้เลือกมากมายเลยครับ แฮมครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับ มีนมครับมีนมอัลมอนด์นะครับนมถั่วเหลืองด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพวกซีเรียลต่างๆครับ โยเกิร์ตครับมีผลไม้ทำกันสดเลยครับ ตัวนี้นะครับโยเกิร์ตมีผลไม้ ครับอันนี้ก็เป็นผลไม้ครับ ไปดูโซนอาหารกันนะครับ มีปาท่องโก๋ด้วยครับแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือก ก็จะเป็นสังขยาครับ นมนะครับ นี่ก็มีโอ้ไฮไลท์เลยครับ มีข้าวเหนียวนะครับ สังขยาหมูปิ้งด้วยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ก๋วยเตี๋ยวครับ โอ้โหก๋วยเตี๋ยว เยอะแยะเลยครับก๋วยเตี๋ยว ครับแล้วเราไปดูในส่วนของอาหารร้อน hot dish กันนะครับ มีข้าวผัดครับมีข้าวผัด ครับผัดวุ้นเส้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผัดเผ็ดครับ ไปดูในส่วนของครับ ไส้กรอกกันนะครับไข่ครับ ไส้กรอกโอ้โหรายอาหารค่อนข้างหลากหลายเยอะแยะเลยนะครับสำหรับอาหารเช้าของโรงแรม Renaissance ครับตรงนี้ก็จะเป็นเบเกอรี่ครับทำกันสดๆเลยครับแพนเค้กครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเบเกอรี่อันนี้อีกนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มครับเป็นส่วนเครื่องดื่ม ก็จะมีในส่วนของน้ำเปล่าครับ น้ำฝรั่งน้ำส้มครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นคั้นกันสดๆเลยตรงนี้ 100% ใช่ไหมครับตรงนี้ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ครับ ของโรงแรม Renaissance ครับถือว่าครบครันครับ ไปดูโซนของตรงนี้ มีอะไรเอ่ยครับโอ้โหเป็น ข้าวต้มครับ ข้าวต้มครับ ด้วยครับ ครับผมช่วงนี้ผมขอเนี่ยจบการรีวิวโรงแรม Renaissance ราชประสงค์ครับแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้รับชมก่อนใครแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะไปรีวิวโรงแรมอะไรวันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ